อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดหงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่ง super sticker มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ social วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ ขออนุญาตมาแนะนำวิธีการปลูกมะนาวอย่างไรนะครับ ปลูกแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ หลายคนประสบปัญหานะครับ ว่าเขาจะปลูกบักนาวอย่างไรนะครับ ปลูกแล้วเคลื่อนที่ได้นะครับ บางคนก็เอาถุงปุ๋ยนะครับ บางคนก็ถนัดเอาถุงปุ๋ย บางคนก็ ใส่อันนั้นอันนี้นะครับพ่อใหญ่หนวดหงอกขอแนะนำนะครับ ขอแนะนำนะครับ เราใช้ไอ้เครื่องซักผ้าเก่านะครับ เพราะว่าไอ้เครื่องซักผ้าเก่านะครับ จะทำมาจากสแตนเลสนะครับทำให้ อายุการใช้งาน มันยาวนานกว่าที่เราจะใช้ไอ้ถุงปุ๋ยนะครับ ปกติพ่อใหญ่หนวดหงอกดูช่องอื่น หรือว่าเคยเห็นนะครับ เคยเห็นว่าการปลูกมะนาวนะครับ จะปลูกใส่ท่อซีเมนต์บ้างก็เคลื่อนที่ยากนะครับ บางคนก็ปลูกใส่ถุงปุ๋ยนะครับเด้อ กับสไตล์ไผสไตล์มันนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่หนวด ขอแนะนำนะครับ มันน้ำหนักเบากว่ากันนะครับ ผมเอาเดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดพาไปชมเลยครับ สามารถปลูกได้ทุกที่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องซักผ้าเก่านะครับ เครื่องซักผ้าเก่านะข้างในนะครับ เราไปซื้อที่ร้านของห้างเลยนะครับ ที่ร้าน ของห้างเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับมะนาวเริ่มเป็นลูกแล้วนะครับ แล้วก็ดินใส่ข้างในนะครับ เอาไอ้กาบมะพร้าวใส่ด้วยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ นี่ อันนี้เราปลูกสูงกว่าพื้นดินนะครับ นี่ประตูนะครับนี่ เคลื่อนที่ได้นะครับ เคลื่อนที่ได้เบากว่าท่อซีเมนต์นะครับ เบากว่าท่อซีเมนต์นะครับ นี่นะครับ เราสามารถปลูกไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ นี่ นี่คือการ ใช้วัสดุเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับ คือในเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่งมันจะมีสองท่อนะครับ ท่อหนึ่งจะเป็นสแตนเลสอีกข้างๆกันก็จะเป็น พลาสติกนะครับ ที่อยู่รอบนอกของเครื่องซักผ้านะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ ง่ายไหมครับ ด้านหลังพ่อใหญ่หนวดหงอกนี่ก็ เป็นบักน้ำเต้านะครับเด้อบักน้ำเต้า มีแต่น้ำเต้านะครับบ่มีหอยบ่มีปูบ่มีปลานะครับเด้อ บ่มีเสือปูปลาบ่มีไก่ <laughs> มีแต่น้ำเต้านะครับเด้อ เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พ่อใหญ่หนวดหงอก พาไปชมแล้วนะครับ คือวัสดุเหลือใช้นะครับ เราต้องรู้จัก ปรับใช้นะครับ ปรับใช้เรา ถ้าคุณสมบัติของสแตนเลสอย่างนี้มันก็สามารถกันน้ำได้นานไม่เป็นสนิมนะครับ ถ้าพลาสติกอย่างนี้ก็ดีอยู่ แต่ว่าเราไม่ควรตั้งตากแดดนะครับ เพราะพลาสติก โครงสร้างของพลาสติกมันก็ไม่ทนแดดนะครับ แล้วก็เลือกใช้เอานะครับ การปลูกพืชก็เหมือนกันครับ ถ้าพืช อย่างเช่นมะนาวอย่างนี้ครับรากมันแข็งแรงอย่างนี้นะครับ ถ้าไปปลูกใส่ถุงปุ๋ยถุงอะไรมันก็จะทำให้ถุงปุ๋ยเราขาดง่ายนะครับ สำหรับตอน พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ พามาปลูก มะนาวใส่ เครื่องซักผ้าเก่าต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกับสาระดีๆกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกหลายๆตอนเลยนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ